สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามามูสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ EP 717 นะครับอยู่กับ ea mono jas bts แล้วก็ aav เนาะ นะครับEP ก่อนหน้าเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ HANA KCE แล้วก็ Delta นะครับฝากติดตามด้วยอาทิตย์นี้มีอยู่ 2 EP นะครับโดยที่เวลาของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเดี๋ยวเอาไป 2 EP ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าช่วงกลางอาทิตย์เนี่ยผมมีเวลาเดี๋ยวผมมาอัปเดต กลุ่ม หุ้นตัวอื่น ให้ตามมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ ตอนนี้มันยังเช้าอยู่นะฮะตี 4กว่าๆตี 5ผมขึ้นมาทำ edit เนี่ย อาจจะเบลอๆนิดนึงนะฮะ โอเคเรามาเริ่มกันที่EA นะครับผม EA นะครับ หลังจากไม้แรกเนี่ยเราได้ ท่อนฮุกไปนะครับผม 46.52% ปัจจุบันนี้เราก็ยังหาจังหวะเข้าอยู่นะครับผมซึ่ง RSI เนี่ย ของ EA เนี่ยก็ยัง ไม่ลงมาแถวเขต Oversold นะครับถ้าเขต Oversold เนี่ยต้องหลุด 30% ลงมา ซึ่ง RSI ของเขาตอนนี้อยู่ที่ 40.25 นะครับและราคาของเขานี่ก็ไหลลงมาบริเวณเนี่ยกรอบสีแดงเนี่ยกรอบสะสมราคาที่เรา อ่านเกมไว้ก็คือกรอบล่างเนี่ยอยู่ที่ 27.72 นะครับกรอบบนเนี่ยอยู่ที่ 3 บาทประมาณนี้นะฮะตอนนี้เขาก็ไหลลงมาแล้วนะครับ แล้วผมก็มองว่าเขาน่าจะ sideway ออกข้างต่อนะครับผมแล้วก็ จนกว่า RSI เนี่ยจะลงมาเขต Oversold นะครับก็คือหลุด 30% ลงมา แล้วค่อยหาจังหวะ จับสัญญาณ Bullish Divergence แบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ EA เนี่ยเรา Wait and See มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับแต่ในเมื่อมันไม่มีโอกาสมันไม่มีจังหวะนะครับเราก็ต้อง Wait and See รอนะครับผมเน้นชัวร์ๆนะฮะ มันจะได้ ถ้าสมมติว่าเข้ารวมเนี่ยเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยปวดหัวยาวนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าเรารอยาวๆเนี่ยมันไม่เสียตังค์แต่ว่าจะหาจังหวะเข้าคมๆเนี่ย เนี่ยจังหวะแบบนี้เราก็ได้มา 46.52% นะครับ โอเค ก็ Wait and See ต่อนะครับสำหรับ EA ของคุณเจษฎาขอเข้ามานานแล้วนะ โอเค ต่อไป mono นะครับผม โอ้โห ก็คือ ไม้แรกเนี่ยเราโดนไปแล้ว 6.47% นะครับสำหรับ mono แล้วเราก็เฮ้ย ยังไงซักก็เดี๋ยวรอให้เขากลับขึ้นมาแถว บาท39เนี่ยผมรอเปิดไม้2อยู่ดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย ผมก็บอกอยู่ว่าเดี๋ยวผมรอเปิดไม้2แถว บาท39ดีกว่านะครับถ้าเขาขึ้นมาแล้วเราเปิดใหม่แต่ครับ mono นะฮะ นอกจากจะหลุดเส้น trend line ที่ตีอัดขึ้นไปนะครับ เขายังทำ low ใหม่ ซะด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ low ก่อนหน้านะ แล้วเขาก็เนี่ย มาทำ low ใหม่ เนี่ย คือ RSI เนี่ยลงมาโซน oversold จริงนะฮะ แต่ ผมว่ารอให้เขาทำ bullish Divergence แบบนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้าไม้สองนะฮะ ไม้สองนี้ ยังไม่เข้านะฮะ ลบออกก่อน เกมมันเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเขาทำ low ใหม่นะครับ สำหรับ mono โอ้ต้อง wait and see ยาวเลยเอาจนกว่า RSI จะยก low ทำ bullish divergence น่ะแบบเนี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ mono ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีก็คือ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ข่าวดีดิ <laughs> mono ร่วง ขาดทุนแรงรับค่าใช้จ่าย บอล EPL บริษัทย่อยผิดนัดชำระหนี้เจอข่าวร้ายไป นะฮะ ร่วงฟลุปลงมาทีเดียวเลย โอ้โห ตรง Wait and See ต่อเหมือนกันนะครับ mono ทรงไม่ดีแล้วแหละตัวเนี้ย ต้อง wait and see นานเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า RSI เขายก low ทำ bullish divergence ราคาปัจจุบันนี้มันตอบรับข่าว หลายๆข่าวแย่ๆของเขามาเรียบร้อยแล้ว RSI ยก low ทำ bullish divergence ถึงตอนนั้นเลยเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเข้ากันอีกทีหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้ก็ ทำอะไรฮะก็ wait and see สิฮะ <laughs> ต่อไปครับ jas ครับ jas JAS ก็คือ JAS เนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ แล้วก็ แผนเนี่ย เข้ามานานนมแล้วเปิดแถวๆบาท50ตังค์ตัดขาดทุนบาท37นะครับ มารอ take profit บาท77 50%นะ แล้วก็ หวังว่าจะมา take profit ทั้งหมดเลยอยู่ที่2บาท18ตังค์แต่ว่าทิศทางของเขาเนี่ยไม่เป็นไปอย่างที่คิดสักเท่าไหร่นะครับ จนปัจจุบันนะครับมา โดนตัดขาดทุนนะครับ อยู่ที่ บาท37ตังค์ก็ติดลบไป 8.67% เดี๋ยวผมมาอธิบายฟังอีกทีหนึ่งว่าเราจะเอายังไงต่อกับ JAS เดี๋ยวตอนนี้ เก็บสถิติก่อน ลบ 8.67 นะครับผม 8.67% นะครับJAS หลังจากที่เรามองทั้ง Double Bottom นะครับ แล้วก็ มองทั้งCup and Handle Cup and Handle เนี่ยเราตัดออกมาได้ อาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วแหละนะครับ แล้วอาทิตย์นี้ผมก็มาตัด Double Bottom Double Bottom ออกอีก1 pattern เพราะฉะนั้นปัจจุบันนะครับJAS นะครับ ช่วงที่เขาไหลลงมาเนี่ยนะครับ ผมก็ยังคงมองว่าเป็น small wave แบบ triple นะครับ อันนี้ชุดที่ 1 นะครับ เด้งขึ้นไป X ย้อนลงมา A B C เด้งขึ้นไป X จบชุดที่ 2 แล้วชุดที่ 3 เนี่ย ก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้แล้วแหละนะครับผมนี่คือ descending triangle ซึ่ง descending triangle เนี่ย ถามว่ามันเป็นชุดจบของ small wave ใช่ไหม ใช่เพราะมันเป็น triangle แต่ นะครับผม JAS นะครับ เขามีโอกาสลงมาลึกถึง บาท 21 ตังค์เลย เพื่อที่จะลงมาจบคลื่น E นะครับ ลงมาจบ pattern แต่ถามว่า descending triangle เนี่ย มันมี feel ขาเขย่งไหม เอาจริง ๆ มันก็มีนะครับผมถ้าสมมติว่าข่าวดีมันเข้ามา แล้วมันโดนจังหวะแบบ bullish divergence จริง ๆ นะครับผม ทีนี้เราซูมเข้ามาดูใกล้ แท่งสุดท้ายของ JAS เนี่ย แรงซื้อกลับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม แท่งแรกเนี่ย แท่งหลังสุดเนี่ยกลืนแท่งแรก จังหวะที่มันเป็นขาลงอย่างนี้เนี่ยนะครับผม อันนี้เนี่ย มันคือ bullish engulfing นะครับผมและแท่งต่อไปแล้วเป็นสีเขียวเป็น doji เขียว มันจะสวยมาก แต่ตรงนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับว่าบางทีมันก็ fail นะ ทางที่ตรงนี้เป็น bullish engulfing และ RSI จับ สัญญาณ bullish ได้ด้วยนะครับ ที่จริงมันควรจะไปแต่เดี๋ยวก็เจอ นะฮะ แท่งก่อนหน้า พอแท่งเขียวใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยแท่งก่อนหน้าก็เป็น doji สีเขียวเนี่ยมันควรที่จะไปนะ แต่มันก็ไม่ไปนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวรอถ้าสมมุติว่าแท่งต่อไปเป็นสีเขียวสวยๆเนี่ยโอ้ย bullish engulfing เลยนะครับผม ถ้าถามว่าจากบาท 21 เนี่ยขึ้นมาบริเวณราคาที่เขาอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันจะมีพื้นที่ลงมาอีกอยู่ประมาณ
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้า การหาจุดออกนะครับผม โดยการดูpattern ของแท่งเทียนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผม คือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มาก แล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
สัก 13.1 13.71% นะครับผม ที่เขาจะลงมาที่บาท 21 ตังค์แต่ถ้าสมมุติว่าเขา ไม่ลงมานะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่ลงมา เราก็จะรอเปิดไม้2บริเวณราคาเดิมนะครับ นะครับ ตรงนี้ ก็แผนเดิมไปเลยนะครับ คือ ทำไมไม่เปิดเลยก็บางทีมันหลอกอ่ะคือเราต้องการความชัวร์ เนาะเพราะฉะนั้นไม้สองเราก็รอมาเปิดแถวบาท50 ตังค์เหมือนเดิมนะฮะ นะครับถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมารอวัดเส้น EMA 200 ได้เลยนะครับ JAS เรารอมาเปิดไม้สองนะครับอยู่ที่บาท50 ตังค์ ก็ถ้าเขาจะลงมาทำ descending ก็ลงมาแต่บอกว่าเลยว่าเสียว ถ้าคุณมารอเข้าอยู่ที่บาท21 ตังค์เนี่ยถ้าสมมติว่า มันยึกยึกยืดตรงนั้นน่ะแล้วมันดึง <laughs> ลงมาระหว่างวันนะครับผมถึงตอนนั้นคุณตัดขาดทุนแล้วมันเขาก็จะดึงกลับขึ้นมายืนในแถวบาท21 ตังค์เนี่ย จังหวะนั้นน่ะนะครับผมมันเป็นจังหวะวัดใจซึ่งผมไม่ต้องการนะครับ คุณก็คือเขาจะลากลงไปไหนเนี่ย ผมจะปล่อยเขาลากลงไปเลย แต่ผมจะรอมาเปิดไม้สองเนี่ยอยู่ที่บาท50ตังค์ นั่นมันหมายความว่าเขาเลือกทางแล้วที่เขาจะกลับตัวนะครับผมซึ่งจาก pattern ที่ผมแกะออกมาเนี่ย อันแรกมันเป็นแฟตเนาะชุดแรกเป็นแฟตชุดที่2เป็นซิกแซกชุดที่3เป็น triangle small wave แบบ triple เนี่ยจบที่ triangle แล้วมันก็เป็น3ชุดแล้วนะครับ ยังไงก็จบ JAS เนี่ย ยังไงก็จบ ถึงแม้ว่า2 pattern ก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็น cup and handle หรือ double bottom ซึ่งเรามองว่ามันจะอาจจะเป็น pattern ลัด เพราะว่าเขาน่าจะ bullish นะครับ แต่ถึงยังไงมันไม่ใช่ เราก็ต้องเหลือ pattern สุดท้ายเนี่ย ซึ่งมันเป็น pattern small wave นะครับผมชุดสุดท้ายก็คือ triangle เนี่ย ไม่น่าพลาดนะครับ แล้วข่าวดีก็มีมาด้วยนะครับ ก็คือ jas mono เนี่ยเฮนะครับผม แมตช์แดงเดือดเนี่ยดันยอดสมาชิกเนี่ยพรีเมียร์ทะลุ1ล้านกว่าราย พร้อมเสริมทัพกีฬาดัง ก็คือผมเคยพูดมาถ้าใครตาม เซตนี้ของผมมาเนี่ย หุ้นชุดนี้ของผมมา ผมก็บอกว่า JAS เนี่ย เขาน่าจะไปคุ้มทุนอยู่แถว ล้าน ล้านล้านเอ็ดล้านสอง subscribe นะครับผมแล้วแมตช์แดงเดือดเนี่ยที่แมนยูชนะลิเวอร์พูลมาเนี่ยนะครับผมมันดันให้ยอด subscribe ของเขาเนี่ยไปถึง1ล้าน ซึ่งผมมองว่าเดี๋ยวมันมีไปต่อแน่แหละนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้า JAS คุ้มทุนแล้วเนี่ยนะครับผมหลังจากนี้เนี่ยอาจจะเป็น ช่วงปีใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันทีหนึ่งนะครับผมว่ายอด Subscribe เนี่ยมันจะพุ่งสูงขึ้นไปมากกว่าที่เป็นอยู่นี่ไหม ถ้ามันพุ่งสูงออกไปถ้ามันพุ่งสูงมากกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับ บาท50ตังค์เนี่ยยังไงก็เห็นสำหรับ JAS ถึงตอนนั้นแล้วเรามาเปิดไม้สองเนี่ย มันก็ไม่ได้ เสียหายอะไรนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ wait and see นะครับ wait and see wait and see มีแต่ตัว wait and see ก็เพราะว่า หุ้นบ้านเราเนี่ยมันยังอยู่ในช่วง พักตัวนะครับ มันอยู่ช่วงพักตัวนะ ก็ เป็นบ้างนะครับ มันก็ต้อง คือเล่นสั้นเนี่ยเราจะกึ่งหือรือเล่น ตลอดเวลาไม่ได้ แล้วมันต้องมีบางจังหวะที่มันเล่นได้แล้วก็เล่น บางจังหวะที่เล่นไม่ได้แล้วก็ wait and see นะครับ มาต่อกันที่ BTS นะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
โอ้ bts ลงต่อนะฮะ bts เนี่ยผมโดนไป2ไม้ <laughs> ไม้3ผมรอเปิดแถว3บาท2ตังค์เหมือนเดิมแต่ว่า เขาไม่ขึ้นมานะเขาไหลต่อนะเพื่อนๆถ้าเขาไหลต่ออย่างนี้นะครับ ถ้าเขาไหลต่ออย่างนี้เราก็ยังไม่เข้านะครับผม เราก็รอเข้า เราก็รอจนกว่าเขาจะขึ้นมาในแถว3บาท2ตังค์นี่แหละเดี๋ยวค่อยเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ RSI นี้ bullish 2ครั้งติดแล้ว ถ้าสมมุติว่ามีจับสัญญาณ bullish Divergence ได้อีกสักรอบหนึ่งซึ่งมันมีโอกาสขึ้น มีโอกาสจับได้สูงนะฮะเนี่ยเขาทำ low ใหม่เนี่ย นะ แล้ว RSI เนี่ยตอนนี้มันถือว่ายก low อยู่นะครับ ถ้าอาทิตย์หน้าสัญญาณมันจับ bullish ได้ตรงนี้ เราอาจจะมีเข้าไม้3เราอาจจะมี เปลี่ยนใจมาเข้าไม้3แถวนี้นะฮะถ้าเขายก low ขึ้นมาหน่อยๆแถวๆ2บาท80ตังค์เราอาจจะเข้า2บาท80ตังค์แล้วมาตัดขาดทุนในแถว2บาท70ตังค์อะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับ bts เนาะ ดูก่อนขอ bullish Divergence อีกสักรอบหนึ่งนะฮะจับสัญญาณให้ได้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ทำอะไรล่ะก็ ทำอะไรไม่ได้นอกจาก Wait and See นะครับ สำหรับ bts รอคือมันโอกาสมันไม่ได้อะเราก็ต้องรอโอกาสนะ นะครับตัวต่อไป aav นะครับ aav เราเข้าออเดอร์ไว้นานละ aav เนี่ยนะครับเรามาเปิดอยู่ที่บาท26เนาะ เรามาเปิดที่บาท26ตอนนี้ราคาของเขาที่บาท19ก็ติดลบเบาๆนะฮะ ถ้าสมมติมันไปผิดทางจริงๆเนี่ยเราจะตัดขาดทุนกันอยู่ที่บาท10ตังค์นะครับเราจะเจออยู่ที่ 0.90% แต่ว่าเส้นทางที่เรามองว่าจะทำกำไรเนี่ย อันนี้เนี่ยผมมองเป็น double bottom bottom ที่ 1 แล้วจุด support ที่1เนี่ยเขามาสร้างแถว3บาท30 ตังค์นะฮะ แล้วเขาก็ย่อลงมา bottom ที่ 2 นะครับ แถวๆ94 ตังค์95 ตังค์เนี่ย แล้วถ้าโครงสร้างของ double bottom เนี่ยนะครับผม ก็คือเขาต้องทำจุด support ที่ 2 ก็คือเราก็มองไว้แถวๆ3บาท30 ตังค์นี่แหละนะครับ นี่คือเส้นทางของเรานะฮะ ผมจะแบ่งออก 25%เนี่ยแถวๆบาท 98 นะครับ อีก 25%แถวๆ2บาท 52 อีก 25%แถวๆ2บาท 98 แล้วก็มา take profit ทั้งหมดอยู่ที่3บาท 30 ตังค์ถ้าสมมติว่าเขามาตามนัดนะครับสำหรับ aav ผมบอกเลยว่าเส้นทางนี้อีกยาวไกลนะฮะ แต่ ถ้ามันเป็นไปอย่างที่เราแทงไว้ double bottom ของ aav เนี่ย ตรงนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าคำโตนะฮะคำโตนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปได้ aav ก็ขึ้นมายืนอยู่บนราคาที่เราเปิดแถวๆบาท 26 ตังค์เนี่ยให้ได้ซะก่อนนะครับ ที่จริงมันก็มีช่วงเวลากำไรละ 6-7%เนี่ย แต่เราไม่ take profit เพราะว่า เป้าหมายของเราเนี่ยมัน ใหญ่มากนักแลนะฮะ ถ้าสมมุติว่าไปสุดซอยเลยเนี่ยนะครับผม ไปสุดซอยเลยเนี่ย พื้นที่ทำกำไรของเราเนี่ยอยู่ที่ 159.72% นะครับ แต่ก็จะเห็นแผนของผมคือระหว่างทางเนี่ยผมก็จะแบ่งไม้ออก 25 25 4 ไม้นะครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ aav ก็ยังอยู่ในเกมอยู่นะฮะ Wait and See ไปแค่4ตัวนะครับ ยังอยู่ในเกมอยู่อีกตัวเดียวนะ คือตลาดมันเป็นช่วงพักตัวนะครับผม เล่นสั้นมันก็จะเล่นยากหน่อย เดี๋ยวรอ sentiment บวกๆเข้ามา รับรองว่าสนุกแน่ๆนะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น5ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้สวัสดี ครับ